แอนทองประสมบินสู่นิวยอร์กกระทบไหล่ซุปตาโลกแต่ละคนไม่ธรรมดา ซุปตาตัวแม่วงการบันเทิง แอนทองประสม เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกเชิญไปนิวยอร์กแฟชั่นวีค เพื่อร่วมชมโชว์คอลเลกชันสปริง ซัมเมอร์ 2024 ของราฟ ลอเรนที่จะจัดขึ้นณมหานครนิวยอร์ก ในวันที่ 9 กันยายน 2566 ช่วงเช้าเวลา 6 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย งานนี้สาวแอนได้มีโอกาสกระทบไหล่กับเหล่าเซเลบริตี้คนดังมากมาย อาทิไดแอน คีตัน ราเชล บรอสนาฮาน จูลี่แอน มัวร์ เจมส์ มาร์สเดน อแมนดา ไซเฟรด คริสตันจอง อายามิ นาคาโจ มินดี้ คาลิง และหลี่ปิงปิง ใดๆ ออร่าความสวยความจึ้งของแอนทองประสมไม่จมไม่หายไม่ตายนิวยอร์กแน่นอน